วันนี้อยู่ในช่อง ปันเอฟจีนะก็เกมเอ้าคิวไม่ต่อเลยเลยเหรอ คิว โอเค ก็ไปพูดรู้ใจเหรอถึงวันผิดแต่ยังไม่รู้สึกรู้ว่านายบินไปก็บอก โอ้ย เดี๋ยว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  จอรี่จอรี่ ตี ตี เฮ้ยคิว จะช่วย สองสอง เอาแบบนี้ไหมแล้วจะช่วยนาย support นะจะ support นายส่วนนายก็เป็น หน้าที่จะหน้าที่ของนายคือฟาร์ม ฟาร์มกล่องน้ำมันโอเคไหม นายเป็นฟาร์มกล่องน้ำมันส่วนฉัน เฮ้ยซื้อโคเหมือนจะได้ยินเสียงปืนเรารีบหนีกันเถอะคิคิวหนีก่อนหนีก่อน ไอ้วอลยังไม่ เฮ้ยกะเอ้ยเจอบอทเจอบอทว่ะเจอบอท เจอบอท เฮ้ยเจอถังน้ำมัน แล้วเจอบอทมันปลอมตัวเป็นมิเกลอะ ไม่ใช่มิเกลนี่หว่านี่มันโนโมนี่ ใช้ ไอ้ถามหน่อยดิ โอ้ไม่เอ้ยบอทเซฟฟอร์ทำไมไม่อยู่นอกบ้าน แต่ว่าแปลก หนีดิ จะอยู่หาอะไร จะอยู่ไปก็หลาประโยชน์อิ้ว หนีแล้ว โอ้โหตอนนี้เรื่องของคิวเกมเมอร์ทีวีกำลัง การสายน้ำเลยตอนนี้เลือด ตอนนี้เลือดคิวเกมเมอร์ทีวีจะไหลเป็นสายน้ำเลย ฉันมีถังน้ำมันนะจริงฉันได้ถังน้ำมันแล้ว ยูฉันมีถังน้ำมันหนึ่งถังนะ แล้ว ต้องกิน ไก่เอ้ย คิดว่าฉันจะไปไหนนะเดี๋ยวฉันจะไปช่วย support นายนะ นายก็มีหน้าที่แค่ฟาร์มน้ำมัน นายมาน้ำมันฉันดิ ฉันฝากน้ำมันให้กับนายได้ไหมอะ นายมาน้ำมันฉันดิ เนี่ยวางให้แล้วเนี่ย เออ แตกเลยป่ะ เรากันไปกันดีกว่า เอ้ยเราจะไปที่เคียตะโคตาตัวไหม ก็ไปโคตาตัว เดี๋ยวเราต้องรีบไปกันเดี๋ยวเจอ โอเค ไม่รีบไปเติมน้ำมันให้ฉันด้วยนะมันจะได้เร็วๆมันจะได้เถอะ แล้วผม ไม่ถึงสองวันเราอาจจะได้บอร์ดหรือปืนหรือก็ skin ปืนอะไรก็ เฮ้ยคุณ คุณเจ้าของคุณของคนนี้ไม่ เหนื่อย คนนี้มันจะเกี่ยว คนนึง ใช่ฉันจะบอกมันก็เป็นคนมันก็จะเจอคนคน มาหน่อยดิ ที่สอง โอเคโอเคโอเค โอเค คิวทำไมนายไม่อัดคลิปลง YouTube บ้าง คิว แอนด์ เอ ข้าขอถามคิวหน่อยทำไมช่วงนี้คิวเกมเมอร์ไม่ลงคลิปเลย ถามหน่อย เออ โอ้คิวเดี๋ยวฉันดูนะว่า ทีมใหม่ด่วนเลยนี่คืนแล้วอะ เฮ้ยนี่เดี๋ยวอัพกล่องนะเดี๋ยวอัพกล่องก่อน อัพกล่องก่อน กำลังอัพกล่องแป๊บ มีดิ แต่เออ ดีอย่างนี้หน่อยดิเฮ้ย หาทำประโยชน์มั่ง คิว อ๋อ แต่จำได้นะถ้าปลดสังเกตมันจะใส่ชุดปกติของชุด Free Fire หรือใส่ชุดบอลนะ รู้ว่าในในที่ฉันหาดาบพยาโตะไปดิฉันต้องการดาบพยาโตะ คิวตอนนี้คลิปนี้ปาเป็นหกนาทีแล้วนะ เฮ้ยเดี๋ยวถังน้ำมันคิวมาเดี๋ยวจะเอาก่อนนะ เดี๋ยวถังน้ำมันไปก่อนนะ ฉันเอาไปแล้วอ่ะ เดี๋ยวฉันจะปั๊มให้เดี๋ยวก็มันก็ปั๊มเหมือนกันนั่นแหละ เฮ้ยฉันต้องหนีแล้วฉันเจอฉันเจอสเปรย์เบอร์บิด้าอะ ใครก็มาฉีดอะฉันต้องหนีแล้วนะเมื่อเจอคนหัวแตกแน่ เฮ้ยสองสอง สองสองเลย คือฉันว่านายไม่ได้ฆ่านะแต่แค่เห็นนายนั่นคือใช้ศพมันคือศพสองเลย อ๋อได้ตอนนี้นะเฮ้ยเหลือเก้าคนนึงว่าเราตายเราบูญาได้ เราไปเก็บ airdrop ก่อนนะ เดี๋ยวเก็บ airdrop ก่อนคิวตอนนี้ฉันมี ice wall ไหมคิว เพราะยังไงฉันสามารถผลิต ice wall ได้ เอา เอาไหม เฮ้ยคิวเดี๋ยวจะชอบซีซั่นนี้มาก ทุตทรชนคนปล้นโลก มันไม่ใช่นะมันปืนระเบิดดูนะไม่ปืนระเบิด ดู ปืนระเบิด มันช่วยอยู่กันหน่อยดิ โอ้ย เฮ้ยเออฉันเข้าใจแล้วเข้าใจที่มึงพูด มันต้องเป็นแบบ โอ้โหมันแม่จะบอกประเด็นเลย หนีดิแต่ว่ามึงอะไรล่ะที่พี่ปืนระเบิด อ้าวหัวแตก อยู่หลังหลังหลังคิ้วหลัง ฉันพยายามดาบฉันจะดาบ ไม่ โอ้เดี๋ยวนะ คิวนะนายรีบไปปั๊มเลยเถอะฉันว่านายไปปั๊มน้ำมันเถอะไปใส่น้ำมันเลย อ่า
ฉันต้องมีมันตั้งยี่สิบถังนะ จะใส่ได้ เดี๋ยวขอไปใส่แป๊บ
เออ ทุกคนตอนนี้ ตอนนี้เราเล่นมากันตั้งโอ้โหกี่นาทีวะแปดนาทีว้าว นี่เลย นี่ตาดีไหม เอาเดี๋ยวชวนเดี๋ยวเราจะถามไอ้คิวก่อนนะ คิว เอากลุ่มนี้ จะเชิญมาหาอะไรมันเล่นมัน โอ้ กินปืนว้าวเจอกินปืนบอดนะทุกคน ไอ้เหี้ยต้องไปชวนได้ไหม เก็บหนึ่งส่ง skin ปืนก่อน โอเคแบบนี้แหละว้าว ว้าว คิวฉันได้ skin ปืนใหม่อ่ะฉันได้ skin ปืนหนึ่งชั่วโมง skin ปืน baby จุชักจุ baby shark เต็มเต็ม คิวเอาอีกตาหนึ่งไหมตอนนี้ฉันถ่ายคลิปอีกเอาคลิปอีกเกมหนึ่งไหม ถ่ายเกมถ่ายตาหนึ่งไหมถ่ายคลิปตาหนึ่งไหม
ไม่เป็นไร
เอาดิ เอาดิฉันลองถ่ายคลิปอยู่
ไม่เอาเดี๋ยวขอไปเล่นแรงแป๊บ
เออเล่นแรงด้วยขอแรงด้วยขอแรง จะชวนไอ้คิวต่อ คิวขอแรงด้วยเอาแรง
ต้นเกมไปแล้วอ่ะ สี่คนนั่นแหละอย่าเปลี่ยนใจ
โอเคเราไปเลย คิวฉันสงสัยอย่างหนึ่งคือทำไมภาพในกระเพาะในตอนสาย interface คือเอชุด อีโออ่ะมันอย่างเท่แถมนั่งผู้ชายอย่างหล่อแต่เรามาดูในเกมจริงๆนะในตู้สุ่ม จี อี โอ ต่อกันลิบลับกว่าหน้าตาเลย โอ้แล้วที่แต่ตัวเอ้ยเราที่แต่
พี่ปู
ไร
ดูป้าย โอ้มานี่มานี่มานี่
อุ้ยเจ๊
มานี่มานี่พี่โป
มีคนแจกของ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 เล่น
พี่โป มานี่มานี่ พี่โป ทำไมนายต้องเล่นสองคนด้วย
ฉันไม่ได้เล่นคู่
เราบอกให้ทีมไม่ใช่เหรอ
ฉันเล่นทีมนะแต่ทำไมไม่รู้อ่ะ
ได้ลืมกดจับคู่ ดังนั้นเราก็แบบ สองคนปะทะสี่โอ้พี่โฟเอ้ย แล้ว
อย่าเพิ่งกดออกดิสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนะจบทหาร ถ้านายหนีก่อนแปลว่านายก็เป็นแค่ไก่หนึ่งตัว
คือแบบเรามีสองคนนะพวกมันมีสี่คนแล้วเราจะสู้ยังไงเออ
ฉันเล่นแบบฉันก็เปิดสีนะเราเฮ้ยไม่แน่
ไม่ไหวเลย อันนี้มันคนจริงนะเฮ้ยไม่ใช่ บอท
เราไม่ได้เล่นมาปะฉันแค่มาเราแค่มาทำภารกิจแจก ที่มาทำภารกิจเอาถังน้ำมันนะ
เออแต่อันนี้มันบอทนะเล่นแล้วเราไม่ได้เจอบอท เราเจอคนจริงทั้งนั้นเลย
อะ
มานี่
What
ดูดิ
จี เอ็ม ใจร้าย รังแกเด็ก
ลาบินลาบิน
วางเงินทำไมอ่ะ ไม่แต่ฉันแต่
มีโปตรงนั้นมีคน
ตี้ โอ้โหสองตี้
มีโป บายบาย จะมารับ ทหารไง
He's dead. No.
ว่าแล้ว
No. ฉันเป็นได้แค่ไก่ ฉันเป็นได้แค่ไก่แล้วฉันก็เจอบอทฆ่าแล้วฉันก็โดนไก่ฆ่า แมนวิล ฉันโดนคน โอ้โหใจดำเกิน โอ้โห คิดใจแล้วแรงไม่ขึ้น รถด้วยบ้า ไอ้คิว คิวทำไมนายไม่ช่วยฉัน อ่ะจบคลิปแล้ว
กูจะเล่นล็อกคนเดียวดีกว่าแม่งเอ้ยพาแรงตกด้วย
บาย